ฮัลโหลทุกคน เตรียมหัวใจให้พร้อม เพราะวันนี้เจเจจะพาไปส่องซีรีส์จีนดราม่าหนักหัวใจแต่ดูแล้วหยุดไม่ได้อย่าง Love's Ambition หรือชื่อจีนคือ 使我耀眼 แปลไทยแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ ขอให้ฉันได้เปล่งประกายเถอะ เรื่องนี้เจ้าหลู่ซือของเรารับบทเป็นสุยเหิน สาวบ้านนอกจากต่างจังหวัด ที่พยายามไต่เต้าเข้าสู่วงการทีวีทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุด จนกลายเป็นพิธีกรหญิงดาวรุ่ง ระหว่างนั้นเธอก็ได้เจอกับเฉินเฮ่าหมิง รับบทโดยวิลเลียมเฉินเศรษฐีหนุ่มหล่อหน้าเป๊ะ เก่ง โปรไฟล์ดี พ่อพระเอกนิยายของแท้ ทั้งคู่แต่งงานกันแบบสวยงาม ดู perfect สุดๆ แต่เดี๋ยวก่อน ชีวิตแต่งงานไม่ได้หวานชื่นอย่างที่คิด สามีสุดหล่อกลายเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างในชีวิตนางเอก ตั้งแต่เสื้อผ้าที่ใส่ คำพูดที่พูด ไปจนถึงภาพลักษณ์ในสังคม มันไม่ใช่รักแล้ว มันคือการแสดง และเมื่อสุยเหินรู้สึกว่าเธอหายไปจากตัวตนของตัวเอง เธอก็ตัดสินใจหย่าจ้า ฟังดูง่าย แต่ชีวิตจริงไม่ง่ายเลย นางต้องเจอทั้งสื่อโจมตี ผู้คนด่าทอ งานหาย ชื่อเสียงพังยับเยิน และสิ่งที่เจ็บสุดคือ เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่จ้า นางเอกของเราไม่ใช่สายยอมแพ้ นางเริ่มฮิวตัวเอง ค่อยๆ ลุกขึ้นมาใหม่ ทีละก้าว ทีละใจ กลับไปหาความฝัน กลับไปหาตัวตน และกลับไปเจอกับชีวิตจริงที่เธออยากมี ในขณะเดียวกัน พระเอกเองก็เริ่มตาสว่าง เริ่มรู้ว่าเขาคือคนทำลายเธอ และอยากขอโอกาสแก้ไข กลายเป็นเกมแห่งการกลับมาทบทวนอดีต เยียวยาหัวใจ และตั้งคำถามกับคำว่า รักแบบผู้ใหญ่ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ดราม่านะ แต่มันคือการสะท้อนสังคม การแต่งงานที่ไม่เท่าเทียม และการควบคุมกันด้วยความรักจอมปลอม ดูแล้วได้ทั้งเสียน้ำตา ทั้งอึ้ง ทั้งเอาใจช่วยหนักมาก บอกเลยว่าใครที่อินกับการค้นหาตัวตน หรือการก้าวผ่านความล้มเหลว ต้องดู หลู่ซือตีบทแตกมาก แสดงดีน้ำตาซึม วิลเลียมแชนก็หล่อเข้มเกินเบอร์ แถมเคมีคือไฟลุก ตอนนี้ยังไม่ on air นะจ๊ะ แต่ตัวอย่างปล่อยแล้วกระแสแรงมากๆ เตรียมเจอกันทาง WeTV และ Tencent Video ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ใครอยากโดนตกก่อนใคร ไปกด pre รอไว้ได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่อง JJSeriess ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่องเบื้องหลัง เบื้องหน้าความปังของเรื่องนี้กันต่อ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Peace.